สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฟินนะครับ ทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวฟินก็มาใส่นกนะครับ กับทีมงานบ้านโนนข่านะพี่น้องเนาะ ก็เอาเจ้าริวนะครับ เจ้าริวไส้เจริญมาใส่ไว้หั่นนะครับ ใส่ไว้ต้นมะกอกนี่นะพี่น้องเนาะ นี่ต้นนี้นะครับ ใส่ปีนี้เขาออกเกี่ยวแรกครับ ขันให้บ่บุ ดินจนเศร้านะครับ มันฮ้อนแฮงฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ลุงอึ่งก็ว่าไปใส่นี่นะครับ ของลุงเฒ่าก็ใส่ทั้งพี้ เขียนตีบใส่ทั้งพี้นะครับ นี่ครับ กะเบิ่งนะพี่น้อง บรรยากาศนะครับ บ่ไกลนะครับ ลงมาจากเถียงลุงอึ่งกับเถียงลุงเฒ่าบ่ไกลครับ ลงมาเลาะตีนบ้านนะครับ เอ้า เป็นจั่งใดก็รอลุ้นรอชมนะพี่น้องเนาะ ทีมงานเขาก็นั่งอยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปสวัสดีทีมงานนะครับผม อ่ะครับพี่น้องครับ เอามาสวัสดีทีมงานนะครับผม เอาลุงเฒ่าสวัสดีครับ นะครับ ตีบสวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้เราก็มากันสี่คนนะครับ อีกเซียนหนึ่งเพิ่นไปทางใดเลยลุง สิแม่นเข้าไปในดอนพุ่นนะครับ ลุงอึ่งเนาะ โอ้ นะครับ มื้อนี้มานำนกคู่เร็วว่าซั่นว่านะครับผม <laughs> นกคู่ไวเหียกไว แต่ว่ามันหวงอยู่เทิงพุ่นนะพี่น้องเนาะ มันหวงอยู่เทิงดอนเทิงปู้นนะครับ รอลุ้นรอชมเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะ เอ้า เดี๋ยวคันเป็นจั่งใดเดี๋ยวบ่าวฟินถ่ายให้เบิ่งอีกครับผม มีนกบินเข้าฮ่วมครับพี่น้อง โอ้ พุ่น นกแตกสวดๆ ออก นะครับ เร็วคู่แล้ว นกตัวนี้หวงเลยพี่น้อง เป็นแต่เร็วคู่ยาวเลยครับ นี่ ตัวนี้บินไปอีกแล้ว บินเข้าฮ่วมอีกตัวหนึ่งครับ บินลงดิน คือจั่งบ่าวฟินได้ยินเสียงพะเนียดเด้พี่น้อง คือยังได้ยินเสียงเพนียดดังเปี้ยะบัดนึงนะครับ เอ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เพราะว่านกตัวที่หลังนี่มันบินมา มันมาเห็นแล้วปั๊บ มันลงดินเลยนะครับ เอ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนำกันครับผม เอาไปครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ เป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่าบินมานะตัวหนึ่งนะ นี่ครับ ตัวหนึ่งลงถนนนี่ ตัวบินมาแต่นี่ ตัวนี้หวงนะครับ ตัวบินมาแต่นี่มันเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาก็ได้ยินเสียงคู่สองสามบาด ดังเปี้ยะเลยครับ มันสิแม่นเสียงเพนียดลั่น หรือมันเหยียบง่าไม้หักกะจักพี่น้อง เพราะว่ามันมีง่าไม้แห้งอยู่ไกลๆนะครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ครับ เอ้า เบิ่งนำกันพี่น้อง เป็นจั่งใดกะสิได้ฮู้กันเด้อครับ บินขึ้นแล้วตัวหนึ่ง ฮะ เบิ่งครับ มันบินเข้าต้นนี่ ต้นหน้านี่หรือต้นหลังนะพี่น้องเนาะ แต่ว่านกต่อคู่นะครับ ริ้วนี่คู่อยู่ เดี๋ยวนี้เงียบไปแล้วครับ ทั้งนกต่อนกป่า เป็นจั่งใดพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ โอ้ บินออกไปตัวหนึ่ง โอ้ บ่จับเด้อ โอ้ จับอยู่นะครับ เอ้า คอยส่องเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดก็ได้ ลุงอึ่งก็จักไปไสครับ ลุงเฒ่ากับเซียนตีบกับเมือก่อน โอ้ ถืกครับ ถืก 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 โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ตัวใดเนาะบัดนี้ เออ เอา หมาน หมานครับ หมาน หมานแล้ว หมานแล้ว เอา พี่น้อง นี่นะครับ เออ มาแล้ว โอ้ย พุ่นเด้อครับ เซียนใหญ่เฮา พุ่นเซียนใหญ่เฮามาแล้ว มาเอาลงแล้ว แล้วมันยังสิเป็นต่อ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเฮาให้เซียนใหญ่เฮานะครับ เป็นผู้เอาลงให้นะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม เออ นกใหม่พร้อม <laughs> นะครับ เซียนใหม่ เซียนใหญ่เฮามาแล้วครับ มันไปหลีอยู่ทางใด เออ ผมว่าแล้วนกมันคือบินมาทางพี้ เออ ครับ มื้อนี้มาเหยียบค้อนเก่าคือเก่า เหยียบค้อนอัน ไม้บักทัน เออ นี่นะครับ บ่าวฟินใส่บึดหนึ่งนะพี่น้อง ฮะ จักแล้ว มันมาพี้เด้ มันมาแต่พี้ มันมาปั๊บ มันเข้ามา มาจับต้นนี่แล้วมันก็เข้าเลย พู้น บ่าวฟินนั่งอยู่พู้นนะครับ อยู่รถมอเตอร์ไซค์ เพิ่นเมือก่อน ทีแรกเพิ่นใส่ไปหั่น นกเพิ่นบ่ขัน เพิ่นเลยเอาเมือ ผมยังได้ย้ายมาแต่ทางใต้พู้น เนี่ย ผมไปใส่กกอกพู้น เออ เออ เอามา มา พาดไว้ พาดไว้ เอา
ฮู้จักคู่ใส่กันอยู่ แต่ว่านกป่าเหนียว
ครับ นี่นะครับ
คู่ใส่กันเห็นมันเปลี่ยนใส่
บ่าวฟินก็สิขอความกรุณาเซียนใหญ่เฮานี่นะครับ เอาลง เพราะว่าเซียนใหญ่เฮาเอาลงตัวใดเป็นต่อตัวนั้นนะครับ
โอ้ ได้บักกูเร็ว
เอ้ย สิแม่นตัวใดนะครับเนาะ เอามาเบิ่งนำกันครับ โอ้ นกใหม่ได้ลุงดิ้นเนี่ย
ดิ้นกับซ้ำมัน
หมาน หมาน หมานครับ เออ นี่นะครับ เซียนใหญ่เฮาให้ได้
โอ้ย ว่าจะได้ว่าอ้างอยู่กันเลย
อย่าติงลูก อย่าติง เออ นี่นะครับผม บักริว บักริว ออกเที่ยวแรกเลย ปีนี้หางก็ทันเต็มอยู่ บักริวชัยเจริญ ที่แรกว่าสิเอาบักเหล่าขาวมา บักเหล่าขาวหลุดเพนียดไปแล้ว บักเหล่าขาวนะครับ ไปแล้วเด้อพี่น้อง
ดิ้น ดิ้น ดิ้น
หลุดตุ่มออกจากเพนียดรอดปึ๊ดปัดหนึ่งครับ ก็เลยได้เอาอันเพิ่นนี่มานะครับ เออ หมาน เห็นแต่คู่ก็ขึ้นมา
ตายแท้ๆ บักเร็ว ตายแท้
นะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับ ปกผาก่อนพี่น้อง ผาไปสักก่อน แม่นบ่ล่ะอีลุง
แม่น แม่น จังนี้ก็แม่น
เพราะมันหวงอยู่นี่เนาะ
มันหวงอยู่นี่
นะครับ เอา ไปครับผม มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ สิเป็นตัวใดนะครับ เดี๋ยวให้เซียนใหญ่เฮามาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ
ได้บักกูเหลียวนี่ก็เว้ย โอ้ สุดยอดเลยล่ะ
แม่นอยู่บ่อีลุง แต่ว่านกอายุแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่แม่นจังได๋ บ่ได้ยินเสียงมันมาสู้กันเลย มันสู้ มันขึ้นเอาเลยนะ กูเหลียวมาแล้วบาดนี้วะ
มันขึ้นอยู่นี่อยู่
แม่น ขึ้นอยู่นี่ก็ต่ออยู่มุมนั่นละ
ครับ
ว่าจะมันขึ้นไปทางนั้นหมดเลยนี่
นี่นะครับ
นกมันเป็นตัวเสียงมันม่วนอยู่หั่น
บ่ ที่แรกนะผมมันนั่งอยู่หั่น ผมก็เลยเป่า ผมเลยเป่ามือ มันเลยบินไปต้นดู่นั่น ผมติงปุ๊บมันก็บินมาลงนี่ ลงนี่แล้ว ลงนี่แล้ว เพิ่นนี่ก็เลยเหียกขึ้น เหียกขึ้นคู่ขึ้นจุดหนึ่ง เพิ่นก็ลิ้วเข้ามาเลย โอ้ นกกำลังถ่ายขนครับพี่น้อง
นกกำลังถ่ายขนกัน
นี่ครับ นกป่ากำลังถ่ายขนครับนี่
ค้อนเก่าค้อนเดิม
นี่นะครับ เหยียบแต่ค้อนนี่ครับพี่น้องครับ ค้อนอื่นบ่เหยียบ ได้
เออ ถ้าเป็นบักคูเลี้ยวนี่มิด
นี่นะครับ เอา ให้เซียนใหญ่เฮาวิเคราะห์วิจารณ์ครับผม มา นี่ แต่ว่าเพิ่นบดตัวใดนี่ มันตัวนั้นครับ เป็นต่อโลด
แม่
นั่น <laughs>
ดากข้างแต่ว่าตะเกียบแข็งแค่
นะครับ เบิ่งเล็บมันก็หูอยู่ลุง
แข็งแบบแข็งเหียนๆไม่ใหญ่บัดนี้
แข้งสั่นๆครับพี่น้องครับ เบิ่งแข้งขาครับ
บ่สิหมัน แต่มันเคยเอานกนี่บ่เหลือคือกันแล้ววะ
เอาตัวใดมาอีลุง
มันอบตแล้ว
ครับ
คือกันแหละกับย้วนบักป้างแตงโม เต้นอ้อมไปอ้อมมาไปมายืนเฝ้ากัน
เพิ่นนี่ก็ใหม่เด้ของผมนี่ เขาก็ออกเที่ยวแรกเลยปีนี้ ออกนี่เที่ยวที่สาม
นั่นแหละ
อันสองเที่ยวแรกน่ะก่อนทายขน
ปล่อยมันเบิ่งเนี่ย ปล่อยมันดึง
อันนี้เบิ่งสนับปีกอยู่
สนับปีกคนน้อยๆนะ ของตัวน้อย
เป็นลายเข็มนะครับตัวนี้ บักริวบาพี่นี่ เป็นลายเข็มครับ
ริวตันเลยแม่นบ่
ริวตัน ผู้อ่าง หนุนอ่าง
ได้นกใหม่อีกแล้ว
ได้ตัวเล่นอีกแล้ว
เหล้าขาวมันไม่ได้มา
แต่เก่านั่นย้อนบักเหล้าขาวนะครับ เลยบ่ได้มาจักเทื่อ วันนี้บักเหล้าขาว
ไปแทนตุ้ม
หลุดปึ๊ดเลยก็สิ
เหล้าขาวพอดีเลย
นี่ครับ โอ้ ลายเป็นลายใหญ่ๆนะครับ เป็นลายใบขี้เหล็ก แต่ว่าหักทีเนาะอีลุงเนาะ นี่นะพี่น้อง
แต่ละปีกจริงจัดว่ะ
มาปีกทีหันใหญ่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่นก
เอา เป็นจังไดลุงวิเคราะห์วิจารณ์
คูเหลียวแท้ๆเลย
เอา ครับ ครับผมพี่น้องครับ เซียนใหญ่เขาก็กำลังถามหมายต่อไปอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้บ่าวพี่สิได้เอาออกนะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮ็ดจังไดก็อีลุง
เคล็ดลับ
เคล็ดลับนะครับ เบิ่ง
ปลาถิ่มเลย
นี่อ่ะนะครับ ถอนหางนะครับ
ถอนปีกถอนหางเลย
ได้เลยเจ้านี่
เอากันนี่เด้อกันนี่โอ้ย
<laughs> ตา ตาสวัสดีครับ นี่ครับ ตาก็เลี้ยงนกคือกันนะครับ เลี้ยงนกคือกันนะครับ นี่
นกมันออกครั้งแรกเลย
นี่ครับ ออกเที่ยวแรกเลยครับพี่
นกขนปลาถิ่ม
เนาะ นะครับ เป็นสูตรของนี่นะครับ
ไม่ได้ขายหรอก
บ่ได้ขานะครับ แต่ว่าเพิ่นสิลกขนปลาถิ่มให้นะครับ เบิ่ง เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ
ย้อนเขาว่าขนปลาถิ่มแล้วเขานำไปฮอดเฮียนเลย
วันนี้เนี่ยมาถือแล้วขนข้าอยู่นี่แหละ
เอาไว้ปลดเอาไว้
เอาปลด ปลดอีลุง ปลด ปลด
ปล่อยซะเนาะ
<laughs> ผมปล่อยแล้วตัวหนึ่งมื้อนี้นะครับ บักเหล้าขาว
ปล่อยอีกที
บักเหล้าขาวนะครับ ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
เอ้ย ไปไป ลาไปกินแง่อยู่ในตุ่มมัน
เขาพะเนียดไปได้เครื่องนึงเลยเด้อพี่น้องนี่ เขาไปได้เครื่องนึงแล้วครับ
คือหมานเด้อ
อู้ มีเสียนซอพร้อม
เสียนซอ ตุบปะทะ บักกูเหลียวคัก
<laughs> ยังถ้าฟังเสียงมันซะก่อน อีลุงใจเย็น
โอ้ย ใจเย็นแล้ว ได้แล้วไหม
<laughs>
เปลี่ยนตัวอีกต่างหากไหม
นี่นะครับ
ได้เลย
นกไม่เด้นกตอน
เออ นก
คือหมานนะ
เห็นไหม
ปลาเซียนใหญ่เฮา คันปลดตัวใดนี่ได้การตัวนั้นโลดครับ <laughs> มาพี่สองตัวกับสองตัวนะครับ เป็นต่อ ใหญ่ดีครับตัวนี้ นี่นะครับ
ตัวมันลงกินนี่
ดำ
มาตบน้อยตบนี่แท้ เนาะ ตบน้อยตบเมียนเป็นแต่ขันไว้แท้นกแม่
เอาจักแล้วอีลุง
เอาถุงมา
เอานะครับ เดี๋ยวใส่ถุงพี่น้อง
แม่ขนออก
ที่เป็นผู้พิเศษ ช่วงนี้เอาออกหมดเลย
นี่นะครับ
ช่วงว่างนี่
จึ๊บ ขาว
ขาวก็ตามเสียงออกแล้วนะ
จึ๊บ ขาว
ของป้าเขาถิ่มไว้
จึ๊บ ขาวนะครับ
พอดีลาบแล้ว
เอา หมานหมาน กำลังทายขน
กำลังเห่า นี่
เอา หมานหมานครับ หมานหมาน
ข้างละสองเส้นเด้อ ขอบขอบมันถึงก็ได้ เออ กลางๆ ก็ได้ ขอบก็ได้
เอานี่แหละเนาะ หางทวนเลยเนาะ
แม่น
ชึบ อ๋อ
อีกทีนึง
เอาคืน นี่ อยู่ป่านี่ละ
จัดการลาบแล้ว
เรียบร้อยครับ ตายแล้ว เกิดใหม่บัดนี้นี่พี่น้อง
เกิดใหม่เลยไป มาตบไป
เออ เซียนใหญ่เฮามักปากมันครับ
มักปากมักตบน้อยเอ้ย ได้พอสองมื้อบ่เนาะ
ลองเบิ่งครับ สิแม่นบ่นะครับ
ขอบตาก็งาม ขอบตาแดงออกนี่ไปเลย
ปากแดงไว้ลุง ปากบ่แดงเนาะ
แต่ว่าขอบตาเลยงาม
ขอบตานะครับ
ตบกวาดตบหน่อย มา
เพิ่นว่า
เอานกแม่ นกแม่
เออ นกแม่ นะครับ
นกแม่ นกแม่ มันนกแม่
เพราะว่าคันได้อยู่นี่ไปเป็นต่อบ่ลุง
แม่น
นะครับ เอานี่นะครับ
กระสันที่มันนำด้วย
อาทิตย์เดียวหั่นเนาะ
เปิดปุ๊บ
นี่นะครับ ถามตัวดีนะครับ
โอ้ย เต้นไปโคม
คันเลี้ยงไว้ขวบปีได้ต่อโลดแม่นบ่ตา
โอ้ย บ่ได้พอขวบปี
ขันไว้แม่นบ่ครับ นกหลอน
โอ้ย เอาเยอะ มื้อเดียวขันเลย
โอ้ย เอา
โอ้ย อบต. บ่จัดให้หยังวะ
ลองเบิ่งนะครับ ผมว่าแล้วต้องเป็น อบต. เอามานะครับ ลุงอึ่งเอาเจ้า อบต. มา
กันละเขาปุ๊บ แกนกป่าบนเต้นใส่ขวานซื่อ
ๆ โอ้ย ลืมอันนั้นเพิ่นครับ สองหน้าแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย เศร้าพายแล้วครับ พะเนียดเทียนพี่น้อง เฮ้ย
ธรรมดาแล้วรถมีสุอยางเนี่ย แต่สองหน้าก็ยังบ่เหยียบให้อยู่
วันนี้สองหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเบิ่ง แต่มาเห็นเพิ่นพาย ปกติว่าอยู่เป็นยาวๆ พะเนียดหยังคือยาวแท้ นะครับ หมานหมานหมานแล้วล่ะครับ เอาอย่างหน่อยๆ ก็มีแต้มเนาะลุงเนาะ มื้อนี้เนาะ นะครับผม ได้แต้มแล้วพี่น้อง เอา ตายแล้วนะครับ นกตัวนี้
ตายแล้ว ตายแล้ว
ตายแล้วครับ ตายแล้ว ไป นะครับ
โอ้ บักเหล้าขาวบ่ได้ครึ่ง
โอเคครับผม เอ้า จั่งใดก็มื้อนี้ก็สิได้เมือเท่านั้นแล้วเนาะอีลุงเนาะ
แม่น
เอา ฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ ที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามบ่าวฟินเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องครูแหม่มฟาร์มนะครับ มาเบิ่งบ่าวฟินกับลุงอึ่งกับทีมงานนะครับ มื้อนี้ น่ะ ตาก็บอกมาอีกแล้วครับ
อ้างตลอด
เอา อ้างตลอดนะครับผม อ่ะ กะพี่น้องเฮาที่เขามาเบิ่งนะครับเนาะ กะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ยามบ่าวฟินมีคลิปจังซี่นะครับ มีคลิปม่วนๆจังซี่ก็สิได้เบิ่งนำกันนะครับผม เอา เซียนใหญ่มื้อนี้มีหยังฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่ครับ
มีแนวฝาก
เออ บ่มีแนวฝากนะ <laughs> อ้าว ได้หมานคือเก่าครับ หมานคือเก่า ว่าแต่มีคนมีแต้มนะครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาลุงอึ่ง หวัดดีครับ ตาหวัดดีครับ นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ